ครับสวัสดีครับท่านฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่ กำลังคิดที่จะเลี้ยงหมูแล้วก็ กำลังเลี้ยงหมูอยู่นะครับ รายย่อยๆเล็กๆอย่างพวกเราท่านนะครับ ก่อนอื่น ก็ต้องขอแสดงความ เห็นอกเห็นใจนะครับ สำหรับ คนเลี้ยงหมู ที่ช่วงนี้นะฮะ ราคาหมูก็เริ่ม ที่จะเป็นขาลง ลงเรื่อยๆนะครับ ก็ต่ำกว่าทุนมาแล้วนะฮะ หลายอาทิตย์นะครับ ก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยกันนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพบกัน มาพูดจา ตามภาษาคนเลี้ยงหมู เกี่ยวกับการวิเคราะห์ราคานะครับแล้วก็ จะทำอย่างไรสำหรับรายย่อยนะครับมีผลกระทบอย่างไรนะฮะ คือพูดจริงๆนะครับช่วงนี้ก็มีการ ขายยากแล้วนะฮะสำหรับรายย่อยๆที่ไม่ได้เป็นสมาชิกไม่ได้เป็นเครือข่ายของ โครงการ นะครับ แปลกไหมครับเวลาหมูแพงเนี่ย ขายง่ายแต่เวลาหมูถูกเนี่ยขายยากนะครับ คือช่วงนี้นะฮะเท่าที่ผมได้รับข่าวทราบข่าวมา จากหลายๆท่านนะครับ ราคาก็จะต่ำ บางพื้นที่อยู่ที่50กว่าบาทเองนะฮะ บางพื้นที่ก็ยังดีหน่อยนะครับมี60 70ก็ยังมีนะฮะยังมีเป็นบางรายภาคนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ เรามาว่ากันว่ามันจะลงไปอีกนานไหมอันนี้ก็ตอบกันไม่ได้นะครับ แล้วทีนี้รายย่อยเราจะอยู่กันยังไง จะพูดถึงเรื่องรายย่อยนะครับ ที่เลี้ยงหมูนะฮะ มีถอดใจไปก็หลายท่านครับ ผมก็มี ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากประสบการณ์ การที่เราจะอยู่ได้เนี่ยรายย่อยเนี่ย จะต้องผลิตลูกหมูเองนะฮะเป็นอันดับแรกเลยนะฮะ แล้วก็รู้จัก วิธีการลดต้นทุนนะครับ ใช้ส่วนผสมที่เหมาะสมในการเลี้ยงหมูขุนนะครับ ทีนี้ ปัญหามันไม่ได้ มีอยู่แค่นั้นนะครับช่วงนี้ รายย่อยจะกระทบก่อนเป็นอันดับแรกก็คือถ้ามีการนะครับนำเข้าหมูเข้ามาเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งการยกเลิก การใช้สารเร่งเนื้อแดงนะใครจะได้รับผลกระทบก่อน ก็คือรายย่อยอย่างเรานะฮะ จะได้รับผลกระทบ เพราะว่าพ่อค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขียงไม่ว่าจะเป็น อะไร ถ้ามีของถูกเข้ามา เขาก็คงจะซื้อของถูกนะครับชาวบ้านเลี้ยงหมูไปก็จะขายยาก แต่ตอนนี้ก็ยังมีข่าวดีเพื่อชโลมใจหน่อยนะฮะ ว่า หัวอาหาร หรือว่าอาหารสัตว์เนี่ย ก็มีส่วนมีแนวโน้มลดลงนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ อาหารสัตว์ลดลงกิโลละ ไม่เกิน50 สตางค์ แต่ ราคาหมูลดลงเนี่ยกิโลละเป็น10 บาทนะครับ เพื่อจะทะลุไป20 บาทก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็มีแนวโน้มนะฮะกว่าจะปรับขึ้นก็นู่นนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกา อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนอีกนะครับ ถ้าขั้นตอนกลไกในการนำเข้าเนื้อหมู มันเกิดสำเร็จขึ้นมา รายย่อยเราก็ คงจะแย่นะครับแม้แต่พวกเขียงตามตลาดตามนี้ก็ได้รับผลกระทบ พอตอนนี้บริษัทใหญ่ๆเขาก็ จะขยายช็อปของเขาขึ้นมา รายย่อยเราจะอยู่ยังไงครับ จะถึงขั้นวิกฤตถึงว่า ถึงขั้นที่รายย่อยเลิกเลี้ยงไปเลย เป็นไปได้ไหม อันนี้มันก็เป็นไปได้ยากนะครับแต่ก็คงจะมีน้อยแล้วล่ะ ต่อไปนี้นะครับ อันนี้มันหนักกว่ากฎของ ปศุสัตว์ที่ผ่านมาที่ การที่จะนำหมูเข้ามาเลี้ยงมีกฎเกณฑ์ เมื่อต้นปี อันนี้ ลำบากมากๆ ใครที่จะได้รับผลก่อน ก็คือรายย่อยเรานี่แหละครับ ดังนั้นนะฮะ ใครคิดจะเลี้ยงหมูหรือใครคิดที่จะเลิกตอนนี้ ก็ รีบๆตัดสินใจ ถ้าไม่เลิกก็หาวิธีทาง วิธีการหาช่องทางนะครับ ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่อยากจะมาบั่นทอน กำลังใจของท่านนะครับ แต่เป็นแนวคิดนะฮะข้อคิดที่จะมา เล่าสู่กันฟัง ในฐานะผมก็คนเลี้ยงหมู แต่อาชีพเลี้ยงหมูนะครับถ้าจะพูดไปแล้วมันก็เป็นอาชีพที่อยู่กับบ้านนะฮะ เป็นอิสระนะครับแต่อิสระ แต่มันก็แขวนไว้ด้วยความเสี่ยง ถ้าสังเกตไหมเมื่อก่อนเนี่ยหมูป่าจะราคาแพงมากทุกวันนี้หมูป่าก็ drop ลงเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะหมูป่าหมูขุนนะฮะขายยากกันหมดนะครับ แล้วเท่าที่มีข่าว ความเคลื่อนไหว บริษัทใหญ่ๆ เขาก็เริ่มทำการตลาด เปิดช็อปขึ้นมาเกือบทุก พื้นที่ กระจายกันออกไป ไม่นานคาดว่าคงจะเป็นถึงระดับตำบลนั่นแหละ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีเครือข่าย เขามีลูกข่ายนะครับ ต่อไปนี้เลี้ยงเดี่ยวๆอย่างเราท่านๆนี่ก็คงจะลำบากนะครับ ถ้าไม่จับกลุ่ม ไม่เข้าสู่สหกรณ์ไม่เข้าสู่ระบบครับ พูดง่ายๆอนาคตต่อไปเนี่ยให้ผมมองนะครับ จะเข้าทางกลุ่ม บริษัทใหญ่ๆสักมากกว่านะครับ นี่คือประเด็นนะฮะ แต่ก็ยังว่าแล้วครับ สู้ๆกันนะ เราคนเลี้ยงหมู ถ้าเราถอยขาดทุน ถ้าเราสู้เรามีโอกาส ทั้งขาดทุน หรืออาจได้กำไร นี่คืออยากให้ท่านคิดนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีประเด็นอะไรมากมาย เดี๋ยวสาระดีๆ คลิปหน้าน่าจะมีนะฮะเกี่ยวกับการดูแลหมูหน้าฝนอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมาตอบคำถามสำหรับคลิปนี้ ถ้าที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะฮะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ